สวัสดีสบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพ่อน้องน้ำหวานอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้มาซ่อมไฟเนาะ มาซ่อมไฟ มาแปลงไฟให้ป้าเนาะ ป้าน้องน้ำหวาน แล้วก็คือเอื้อยของข้อยนี่แหละ เอื้อยแหละ ไอ้ร้อย สวัสดี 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 สบายดี นบดีๆ สวัสดีไว้
สวัสดี
<laughs> อันนี้ก็คือเฮือนหลังใหม่ของเพิ่นเนาะ เฮือนหลังใหม่ของเพิ่น แต่ว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 80-90% เนาะ ไปพี่น้อง เฮาไปเบิ่งด้านในกัน อันนี้คือลุงของน้องน้ำหวานเนาะ คันสิเว้านามหนึ่งก็คือพี่เขย สำหรับพ่อน้องน้ำหวานเนาะ ก็คือเป็นช่างไฟ ช่างไฟที่ว่าจบมาจากและ จากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ จบมาจากโรงเรียนศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานและสวัสดิการสังคม ก็คือจบมาด้านไฟฟ้า มาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ
ไอ้เต้หวานนะ ใช้น้ำหวานนะวะ
เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับช่างไฟก็มี มาพี่น้องมาเบิ่ง ถุงมือกันไฟ อันนี้สายเข็มขัดหรือว่าเซฟตี้เบลต์เนาะ ศัพท์ไทย ปากกายามไฟ มิเตอร์วัดไฟ
ตะปูน้อย
เบิ่งอีหลาย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ตะปูน้อย
อันนี้ก็คือกล่องเครื่องมือเนาะ ที่ว่าขาดบ่ได้สำหรับช่างก็คือ ทุกอย่างพี่น้อง
แล้วอยู่นำอัน
คีม
จ้อยนะ
ปากปู คีมปากแป คีมตัด ไขควง ปากแบน ปากแสก ทุกอย่าง เอา วันนี้สิพาพี่น้องไปกวดเบิ่งว่ามันเกิดปัญหาอยู่จุดใดหม่องใดเนาะ มา ขึ้นมาเบิ่ง อันนี้คือข้าวที่เพิ่นเกี่ยวช่วงน้ำท่วม ต้องได้ตาก ก่อนอื่นหมดเนาะ เราต้องมากวดเบิ่งไฟซะก่อนว่ามันไฟมาปกติบ่ อันนี้เราก็ตัดลงเนาะ ตอนนี้เบรกเกอร์หรือว่าตัวตัดไฟอยู่ในตำแหน่งออน เฮาวัดเบิ่งอยู่ปลั๊กเสียบก่อน ໄຟມັນຈະມີຮູດຽວເນາະ ຫຼືວ່າໄຟມັນຈະມີສາຍດຽວ ຖືວ່າບໍ່ມີ. ເອົາ ມາວັດເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວັດເບິ່ງກະແສໄຟ. ການໃຊ້ມິເຕີເນາະ ກະຊິບໍ່ໄດ້ແນະນຳເນາະ ມື້ນີ້ການໃຊ້ມິເຕີວັດແທກໄຟຊິບໍ່ໄດ້ແນະນຳ. ເຮົາຕັ້ງຄ່າມາຢູ່ທີ່ AC ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງຕັ້ງຄ່າສູງໄວ້ສະເໝີ. ສົມມຸດວ່າໄຟບ້ານມັນ 220 ແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າ 220 ເຮົາຕັ້ງໄວ້ 600 ເນາະ 600 ໂວນ. ວັນນີ້ມາວັດເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ກໍຄືໃຊ້ຕົວນີ້ເນາະ ວັດເບິ່ງຢູ່ໃນຮູປັກສຽບ. ຕອນນີ້ຄ່າກະແສໄຟຖືວ່າໄຟບໍ່ມາພີ່ນ້ອງ. ເພື່ອຄວາມແນ່ໃຈ ເຮົາມາກວດເບິ່ງຢູ່ຕົ້ນຂົ້ວຂອງມັນ. ຕ້ອງແງະຝານີ້ອອກຊະກ່ອນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາແກະຝາຂອບອອກມາແລ້ວເນາະ ເຮົາໃຊ້ປາກກາຢາມເບິ່ງ ຖ້າມັນມີໄຟມັນຈະຂຶ້ນສີແດງ. ນີ້ກໍບໍ່ມີ ຖືວ່າໄຟບໍ່ມາ. ກໍລະນີນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປກວດສອບເບິ່ງຈຸດທີ່ວ່າເອົາໄຟເຂົ້າເນາະ ກໍຄືຈຸດນີ້. ແຕ່ວ່າຢູ່ຈຸດນີ້ໄດ້ກວດເບິ່ງແລ້ວ ຖືວ່າບໍ່ມີບັນຫາ ສະແດງວ່າໄຟມີບັນຫາຢູ່ທີ່ຕົ້ນທາງ ກໍຄືຢູ່ຕົງເສົາໄຟ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງກັນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືສະພາບທີ່ທາງເຂົ້າບ້ານ ຊິເອົາເປື້ອນແດ່ ເພາະວ່າພາຍຸເຂົ້າ. ມັນຕ້ອງຢູ່ທີ່ເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ທີ່ຕົ້ນທາງ ຕົ້ນທາງກໍຄືຢູ່ເສົາໄຟ. ອັນນີ້ຄືວັດບ້ານເຫຼົ່າ. ຕອນນີ້ຊິວັດເບິ່ງຢູ່ຕົງມິເຕີເນາະ ວ່າມັນມີໄຟມາບໍ່. ໄຟຈະມີສາຍດຽວ. ແມ່ນບໍ່ຕົວນີ້ບໍ່? ແມ່ນບໍ່ຂອງເຈົ້າບໍ່ ມິເຕີຕົວນີ້?
ກົງເຕີອັນນີ້ມັນຢູ່ເຂົ້າໄປໝົດແລ້ວຫວາ.
คือว่าไฟนี่ มา
เพิ่นกำลังยามเบิ่งไผ่ สิขึ้นเสาไผ่อีกบาดนี้
เอาเบิ่งที่กระเด้อบัดนี้ก็คือ ต้นไม้ต้นคูนเห็นซ้ายมันตกคิดว่ายันซ้ายขาดปานนั้น คือว่าสายบ่ขาด มีแต่ทางเดียวเนาะที่จะ รู้ว่ามันไปหรือบ่ไปก็คือ
ขนมใจมะพร้าวมาให้กินแน่
ปีนเสา
ขนมใจมะพร้าวมากินแน่
อันนี้คือ
ใจเถาเรื่องก็เอามาผมเพิ่นบ่ทันกินเสาไผ่นี่
สายเซฟตี้พี่น้อง
เอาไอ้จักสองก้อนนี่แหละ เอาก้อนสองก้อนนี่แล้วเฮ้ย จะเราจะสิมาเอาเงินให้นี่ ก็มาจากเอาได้เงินนะเมียยังบ่อยู่ได้นี่ เมียยังออกไปทางผู้
เอาใส่เรียบร้อยเลยพี่น้อง ใส่สายเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบันได ที่จะปีนเสา
นี่เพิ่นกำลังเก็บเครื่องอุปกรณ์
นี่พี่น้อง เวลาปีนเสาขึ้นเสาเนาะ ป้องกันไว้ ไปพี่น้องไปกัน อ๊บ นะคุณอันนี้จะค้ำไหนเนาะ ไว้ทางหลังดีกว่า ใส่เกือบใจพี่ปีนเสาผิดหลักสูตร แต่มันก็สบาย กระเสียยากไปจักหน่อยพี่น้อง มันลุกคือปีนต้นไม้เลย นี่สายไฟตัวนี้นี่สิหาดเลยนี่
เป็นสายตอนนั้นบ่สัน
สายที่นี่มันไม่เกี่ยวดอก อย่าหาดตอนนี้ได้
<laughs> ตายเลยได้เนาะ
ต้น นี่ยังได้เอาได้ตัวนี้นะ เอาท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าขึ้นมาฮอดแล้วเนาะเราก็ต้อง ใส่สายเบลหรือว่าสายเซฟตี้ซะก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็มาวัดเป็นไฟเนาะวัดเป็นไฟไปบ่ คือว่ามีไฟไปแสดงว่า สาย ขาด กลับลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวลง หาดบนต้นคูนนั่นแหละวะ มันทำไม่เลยหรอก
มาหาต้นคูณมันก็ย้อนนะมา
เห็นว่าน่ะมันโตงแหงเลยนะ กับซ้ายเวลาเขาเหินนี่บอนพันกันนะปกติมันก็นั่นกันแล้ววะ ลงมาฮอด ลงฮอดข้างล่างเลยท่านผู้ชม บัดนี้
มือหนึ่ง
สิมากวดเบิ่งตัวนี้ได้บัดนี้ มันต้องคาดนี่แหละวะต้นคูนนี่แหละ
ก็ชื่นนะเชียวนะ
น้องใหม่
ว่าทำได้ไหม
ด้านไหน แทนไทยมันที่กกไม้ จะมีหลังต้อหลังแตนพี่น้อง
ได้ก็ให้ตูนไปเลย
ต้องมีมดได้ดิ แค่หันมองเลยแบบ เป็นซ้อได้แบบ รับรองว่าซ้อแน่นอน
ของเขาเลยว่านะ
โอ้มีพีเคที่ได้ก็ยังมดอยู่แล้วบัดนี้นะ นี่แหละ สายไฟนะแต่มัน อยู่ ในต้นไม้เนาะการเฮ็ดชูมันเฮ็ดให้ใช้มันขาด ນີ້ ໂອ້ຍ ວ່າເລີຍນະ.
ຂາດບໍ່?
ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍຢູ່ນີ້ ເຖິງນະ. ມາເຊີ ລາຄາມາ ເຈົ້າຊາຍເອົາໄປກົກໄມ້ບັດນີ້.
ເອົາ
ປາດໂທ້ ໝົດນີ້
ດຽວລົງໝົດນີ້ ໝົດກ່ອນ.
ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຫາແທບຕາຍ ສຸດທ້າຍໄປຂາດຢູ່ນີ້ ຂາດຢູ່ບ່ອນຕົ້ນໄມ້ນີ້ ບ່ອນຕົ້ນຄູນນີ້ ລວດມັນຂາດອອກຈາກກັນແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງ ຢາງຫຸ້ມເນາະ ສະໜົນຫຸ້ມມັນຍັງຈອງຍັງຕິດກັນໄວ້ຢູ່. ອັນນີ້ຖືວ່າຄ່ອຍຕັດອອກຈາກກັນແລ້ວ. ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕໍ່ສາຍຂຽນສາຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຈັ່ງມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ໝົດຫຼາຍ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຕັດຕໍ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍພັນດ້ວຍຜ້າເທບເນາະ ຜ້າເທບກັນໄຟ ເອີຍ ຂຽນໃຫ້ມັນແໜ້ນໜາ ແຕ່ວ່າໃຫ້ມັນແນ່ໃຈເນາະວ່າມັນໂອເຄ ມັນປອດໄພ ນ້ຳເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຈະຂອດສົ້ນມັນໄວ້ເນາະ ກໍຄືມັດໄວ້ບໍ່ໃຫ້ເວລານ້ຳຝົນຖືກ ມັນຈະໝາຍອອກ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສຳເລັດ.
ນີ້ກ່ຽວແລ້ວເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຕັດສາຍຕໍ່ສາຍສຳເລັດແລ້ວ ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາກວດເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ເອົາ ມາກວດເບິ່ງບັດນີ້. ສາຍນີ້ຖືວ່າບໍ່ມີເນາະ ບໍ່ເຫັນໄຟຂຶ້ນ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ຖືວ່າໄຟມາແລ້ວເນາະ. ຫຼືວ່າໃຊ້ຕົວນີ້ຕວດມັນກໍໄດ້ ຖ້າວ່າມັນມີໄຟຫຼືບໍ່ມີໄຟ. ຖືວ່າໄຟຈະມີແຕ່ສາຍດຽວ. ຖ້າມີໄຟສອງສາຍຄືໄຟ 380 ຖືວ່າໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນ ເປັນໄຟອັນນີ້ບໍ່ໄດ້. ຖືວ່າປົກກະຕິແລ້ວ ຖືວ່າເປັນໄຟ 220 ຫຼືວ່າ 220 ກວ່າໆ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນ. ບັດນີ້ເຮົາຊິຕວດເບິ່ງວ່າດອກໄຟມັນຊິຮຸ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຊິສະຫວ່າງບໍ່. ເອົາ ເປີດເບິ່ງດູໂຕເລີຍ ວ່າດອກໃດ.
ທາງມັນຈະລຸ່ມ
ດອກເທິງນີ້ເດ້ຊະ ມີໄດ້
ດອກເທິງມີໄດ້ນີ້ ຕົວນີ້ມັນຕາຍ.
ອໍ ສະວິດຕົວນີ້
ຮະ
ມັນຈະຊື້ມາເປັນຊະ ໂຕລະ 4,000 5,000. ເປັນເລີຍ ສະຫວ່າງບໍ່ທາງລຸ່ມນະ?
ຮຸ່ງບໍ່? ຮຸ່ງແລ້ວ.
ຖືວ່າສະຫວ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໄດ້ ໂອເຄ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສະຫວ່າງແລ້ວ ໂອເຄລະ.
ເຈົ້າ
<laughs> ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ແຫຼະຄື
ເອື້ອຍເນາະ ໄປດູທູບອີແຫຼະ ເຂົາເວົ້ານະ ຮູ້ເຫັນເອື້ອຍແລຢູ່ຈີ້ຮູ້ ເພິ່ນວ່າແລ້ວເຮີ້ຍ
ຫຼືວ່າປ້າຂອງນ້ອງນ້ຳຫວານເນາະ.
ຜູ້ໄປນ້ຳຫວານຜູ້ອີບາດນີ້
ເອົາໂລດ ກັນດາວເຮີ້ຍນີ້ຈະໄດ້ເພີ ຮະ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ນີ້.
ແນ່ຄັນເລີຍເດ້ບັດນີ້ນະ.
ເຮັດອັນນີ້
ໂຕນີ້ເດ້ບັດນີ້
ໂອ້ຍ ຕາຍ
ໂຕນີ້ເດ້ບັດນີ້.
ພາຄ່ອຍເມື່ອຍນຳ ນ້ອຍໆນີ້.
ຮູ້ແລ້ວ ມາແລ້ວເພິ່ນເຍອະຕາໂຊດ ແນວນີ້ແລ້ວບັກຈົງມັນເວົ້ານະ ມຶງໄດ້ຫຼິ້ນໂທລະສັບ ມຶງຢ່າຈິມ ຢ່າແລ້ວ.
ມາ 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 ພໍຊິເອົາໄວ້ໃຫ້ມາ ເພິ່ນວ່າ ມັນເຮ
ຢ່າແລ້ວ ນ້ຳຕາກະຍ້ອຍ ຕາກະຢູ່ ເພິ່ນເວົ້ານະ ນ້ຳຕາຍ້ອຍໄຫຼຢູ່ນີ້ ແລະຕາຍແລ້ວ ເພິ່ນວ່າພໍ່ແມ່ຕາຍແລ້ວ ໄຟໄໝ້ແລ້ວ ມີແຕ່ເງິນຊື້ຊອຍ ຊື້ນົມເປວ. ເພິ່ນເວົ້າ ເອີ ມຶງຢ່າໂລດ ບັດນີ້ຄືນະ ບັກຈົງກັບແມ່ມຶງຕາຍ ຜູ້ຫາເງິນນະ ມຶງຊິເອົາເงิນມາໄດ້ເຊີ ມຶງຢ່າຫຼິ້ນເດີ ຜູ້ຫາເງິນ ໃຫ້ມຶງຫຼິ້ນເກມ ມາຫຼິ້ນຫຼາຍແລ້ວຕາມຶງກະເຊ ແລ້ວກະຕາໂຊດເອາະໂຊດເອາະ ຜົມນະຕັດໃຫ້ເມີຕາເຊີງ ມັນຍາວໂພດ ເອົາຂຶ້ນເຂັງຄິ້ວ ຄືເຂົາຕັດມືຜົມໜ້າຜາກນະ ມັນເລວໆ ແລ້ວທີ່ນັ້ນລະຕາລໍ້ ມັນຈະມັນແຍ່ນະ ຕັດເຊີງຄິ້ວມັນ.
ຢ່າໄປຈັບເດ້ ຢ່າໄປຈັບ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຫາພໍ່ພີ້ ມັນຊິລົ້ມນະ ມາພີ້. ໂອ້ ເອົາຍາກ. ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າຈົບພາລະກິດເນາະ ກໍຄືສ້ອມແປງໄຟ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຊິໄດ້ຈົບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້. ນ້ອຍ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ແດ່ເດີ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເພື່ອຕິດຕາມຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງຂອງນ້ອງນ້ຳຫວານ.
ໃຫ້ຈິງຫັ້ນສະນັ້ນ.
ເອົາ ສະບາຍດີໄວ້
ສະບາຍດີ.
ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ. ເອົາ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ນັ້ນນະ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
ເອີ ເອົາ ບາຍບາຍ.